ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ก้าวไกลไม่ถอยฟาดศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้แก้ไขยกเลิกมาตรา 112 กระทบนะครับสิทธิเสรีภาพประชาชนก็อย่างที่บอกนะครับว่าตามที่เราทราบนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเรื่องของมาตรา 112 นะครับที่พรรคก้าวไกลและคุณพิธานะครับได้โดนร้องนะครับซึ่งแน่นอนครับศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นะครับทางพรรคก้าวไกลและคุณพิธาหยุดการกระทำนะครับและเขาบอกด้วยว่านะครับการที่นะครับไปนะครับยกไปหานะครับไปหาเสียงในการเรื่องของมาตรา 112 เนี่ยนะครับเป็นการล้มล้างการปกครองการกระทำของพรรคก้าวไกลนะครับในเหตุการณ์ต่างๆซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้มีการไล่เหตุการณ์ต่างๆว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองเป็นการเซาะกร่อนซึ่งแน่นอนครับว่าความรู้สึกนะครับของหลายๆคนนะครับก็มุมมองที่แตกต่างกันอย่างที่บอกว่าก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่ในขอบเขตนะครับไม่ใช่ไปใช้ คำพูดหรือว่าทำให้นะครับคำสั่งแต่อย่าลืมว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับก็ต้องนะครับเป็นไปตามนั้นมันไม่มีทางอะไรแก้ไขได้แต่นะครับอย่างผมเองผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ถ้าฝ่ายนิติบัญญัตินะครับโดยเฉพาะสมมตินะครับถ้าเป็นประชาชนธรรมดานะเป็นการไปล่าชื่อมาแล้วเขาเพื่อจะแก้ไขอันเนี้ยนะครับมันก็รัฐธรรมนูญมันก็สามารถให้ทำได้แต่การที่เอาไปพูดเอาไปอะไรเนี่ยแต่ถ้าไม่พูดมันจะไปล่าชื่อได้ไงมันก็ติดขัดและการเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติถ้าไม่ สามารถเสนอแก้ไขกฎหมายได้แล้วจะมีฝ่ายนิติบัญญัติเอาไว้ทำไมอันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับว่ากับการที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่การที่ศาลรัฐธรรมนูญไล่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่าพรรคก้าวไกลมี เหตุการณ์บางเหตุการณ์ นะที่มันเข้าข่ายที่มันไม่สมควรจะทำแล้วมันต้องหยุดแต่ถามว่าวันนี้นะครับสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยถ้ามันตรงไหนที่มันต้องปรับก็คือปรับกันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเราวิเคราะห์ทีละเรื่องทีละราวก็เราก็จะได้ข้อมูลอย่างที่ผมบอกว่าผมก็จะวิเคราะห์ในมุมของผมในสไตล์ผมในหลักการของผมเท่านั้นและก็มีการนำเสนอเอาข่าวนะครับที่เกิดขึ้นนะครับในกระแสข่าวซึ่งแน่นอนครับว่าทางพรรคก้าวไกลเองก็ยืนหยัดที่จะต่อสู้ต่อนะครับและก็ยืนหยัดเป็นตามนี้และนะครับก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้นะครับพรรคก้าวไกลนะครับจะโดนยุบพรรคหรือเปล่าและกรรมการบริหารทั้งหมดเนี่ยจะโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่าและก็ที่สำคัญคือ44สสอันเนี้ยที่ผมอยากรู้มาก44สสที่ลงชื่อแก้ไขกฎหมายเนี่ยนะ จะผิดจริยธรรมหรือเปล่าโอ้โหถ้าเกิดสสลงชื่อแก้ไขกฎหมายผิดจริยธรรมเนี่ยแล้วมาตรา 112 เนี่ย ไม่สามารถแก้ไขได้ไม่สามารถแตะต้องได้อีกแล้วเนี่ยลองนึกภาพนะครับว่าหลังจากนี้ไปอีก10ปีอีก20ปีอีก30ปีมาตรา 112 ก็ต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับห้ามแก้ไขห้ามทำอะไรเลยหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงอันนี้ก็คงต้องติดตามอย่างที่บอกว่าวันนี้การแก้ไขกฎหมายเพื่อให้ตรงตามยุคตามสมัยอันนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถทำได้หรือเปล่าแต่การที่แก้ไขแล้วทำให้ไปลดทอนหรืออะไรอันนี้ก็เข้าใจว่ามันไม่สมควรจะทำแต่อย่างไรก็แล้วแต่กฎหมายฝ่ามันจะผ่านสภาผ่านขั้นตอนหลายๆอย่างจนถึงที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนครับว่าการแก้ไขกฎหมายมันไม่ใช่แก้ไขได้ง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแค่เสนอก็ผิดแล้วเนี่ย มันจะส่งผลกระทบอะไรอีกหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันครับก้าวไกลไม่ถอยฟาดศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ให้แก้ไขยกเลิกมาตรา 112 กระทบสิทธิและเสรีภาพประชาชน ก้าวไกลอ้างไม่มีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายหวั่นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองอาจจะส่งผลกระทบด้านลบต่อสถาบันเสียเองย้ำเป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่แค่พรรค 31 มกราคม 2567 ที่รัฐสภาพรรคก้าวไกลนำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายชัยธวัชตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงความเห็นนะครับของพรรคหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยในคดีที่ใช้นโยบายแก้ไขกฎหมายมาตรา กฎหมายอาญามาตรา 112 หาเสียงของพรรคก้าวไกลและมีคำตัดสินว่าพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครองและสั่งให้หยุดการกระทำซึ่งนายพิธาแถลงเป็นภาษาอังกฤษ โดยนายชัยธวัชแถลงเป็นภาษาไทยว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้แม้ว่าศาลจะวินิจฉัยว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลถือว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อการล้มล้างการปกครองแต่พรรคก้าวไกลขอยืนยันอีกครั้งว่าเราไม่ได้มีเจตนาเพื่อเซาะกร่อนบ่อนทำลายหรือแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากชาติแต่อย่างใดนอกจากนี้ พวกเรายังกังวลว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อการเมืองไทยในระยะยาวอีกด้วยเช่นการกระทบต่อความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับศาลรัฐธรรมนูญ ในอนาคตอาจจะกระทบต่อความเข้าใจและการให้ความหมายต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกระทบต่อหลักการสำคัญของระบอบการเมืองไม่มีความชัดเจนแน่นอนสิ่งที่เราเคยกระทำได้ในอดีตตั้งแต่ในสมัยระบอบบูรณาญาสิทธิราชหรือในสมัยระบอบประชาธิปไตยอาจเป็นการล้มล้างการปกครองในปัจจุบันและอนาคต กระทบเรื่องสำคัญ อย่างการตีความนะครับว่าอะไรคือการล้มล้างการปกครองที่อาจเกิดปัญหาที่ทำให้พวกเราเข้าใจหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแน่นอนไม่ตรงกันมีความคลุมเครือทั้งการตีความข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและเจตนาคำวินิจฉัยในคดีอาจก่อให้เกิดปัญหาต่อดุลยภาพระหว่างประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบการเมืองไทยในอนาคตอาจจะทำให้สังคมไทยสูญเสียโอกาสในการใช้ระบบรัฐสภาตามระบอบประชาธิปไตยในการหาข้อยุติความขัดแย้งหรือความเห็นที่แตกต่างในสังคมในอนาคต สุดท้ายคำวินิจฉัยในวันนี้อาจจะส่งผลกระทบในประเด็นเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์กลายเป็นปัญหาของความขัดแย้งในการเมืองไทยมากยิ่งขึ้นซึ่งอาจจะส่งผลกระทบในด้านลบต่อสถาบันเสียเองนะครับพรรคก้าวไกลขอขอบคุณทุกกำลังใจของประชาชนที่ส่งมาให้กับพวกเราตลอดหลังจากที่มีการอ่านคำวินิจฉัยแต่อย่างไรก็ตามคำวินิจฉัยในวันนี้จะไม่ได้กระทบเฉพาะเรื่องของพรรคก้าวไกลเท่านั้นแต่จะกระทบต่อความเป็นประชาธิปไตยของประเทศและสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้และผลที่เกิดขึ้นในอนาคตจึงเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกลเป็นเรื่องของอนาคตและระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันนี้คือเป็นข้อความหลังจากที่ พรรคก้าวไกลนะครับได้ฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็มีท่าทีของพรรคก้าวไกลออกมาในจุดยืนของพรรคก้าวไกลเองอย่างที่บอกว่าทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยมีจุดยืนที่ชัดเจนมีข้อมูลที่ชัดเจนมีอะไรที่ชัดเจนและยืนอยู่บนจุดยืนนั้นตลอดแต่ก็อย่างที่บอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ยังค้างคาใจแต่ถ้าวันนี้เราลองไปจับประเด็นหลายๆประเด็นในการกระทำทั้งหมดเนี่ยนะครับในพฤติการและพฤติกรรมที่ศาลไล่มาเนี่ยมันก็มีมูลหลายๆอย่างพอสมควรเหมือนกันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเป็นสำคัญแต่บางครั้งเนี่ยมันก็มีข้อสงสัยมีชนวนมีอะไรให้เราตั้งข้อคำถามและตั้งข้อสงสัยเหมือนกันเรื่องของการที่ว่าวันนี้นะครับการที่ พรรคก้าวไกลเองเนี่ยนะครับไปประกันตัวให้กับคนที่โดนคดี 112 ซึ่งแน่นอนครับว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ได้บอกไว้แล้วว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่ศาลยังไม่ตัดสินถึงที่สุดเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วคนเหล่านั้นนะครับก็มีสิทธิ์ได้รับเขาเรียกต้องได้รับสิทธิ์ในการประกันตัวในการต่อสู้คดีถูกต้องหรือเปล่าครับอันนี้คือตามกฎหมายรัฐธรรมนูญก่อนนะครับว่าไม่ว่าเป็นคดีไหนเป็นคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้โดนศาลตัดสินเนี่ยยังถือว่าผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ใช่หรือไม่นะครับเมื่อผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ตามกฎหมายซึ่งแน่นอนครับการประกันตัวอันนี้ก็เป็นที่คำถามคือถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับคนที่โดนฟ้องด้วยคดี 112 เนี่ยแล้วทางพรรคก้าวไกลเนี่ยใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการไปประกันตัวในการไปประกันตัวนะครับลองนึกภาพนะครับในการไปประกันตัวเมื่อประกันตัวเนี่ยมันกลายเป็นว่าวันนี้ เป็นการสนับสนุนให้ จะบอกว่าคนเป็นไปประกันตัวเนี่ยแล้วเป็นการสนับสนุนให้คนเหล่านั้นนะครับไปทำความผิดในมาตรา 112 นะครับเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้คือข้อคำถามแล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงอ่ะวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับวินิจฉัยออกมาแล้วว่านะครับการกระทำของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันคือการ เซาะก่อนบ่อนทำลาย เข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขคำถามต่อมาแล้วคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลคนที่เลือกพรรคก้าวไกลล่ะเข้าข่ายสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขด้วยหรือเปล่า จริงหรือเปล่าครับเพราะว่าวันนี้นะครับถ้าจะบอกว่าพรรคก้าวไกลนะครับทำการเซาะกร่อนนะครับเซาะก่อนหรือทำการนะครับไปหาเสียงด้วยมาตรา 112 กับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับการทำของพรรคก้าวไกลการกระทำของพรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าข่ายนะครับล้มล้างการปกครองคำถามคือประชาชนที่ไปเลือก ตาม การเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญทุกอย่างนะครับไปเนี่ยแล้วไปสนับสนุนพรรคก้าวไกลเนี่ยจะโดนข้อหาล้มล้างการปกครองด้วยป่ะจะโดนข้อหาสนับสนุน ล้มล้างการปกครองด้วยหรือเปล่าอ้าวอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บอกโอ้โหบอกได้เลยครับว่าก็คงจะต้องติดตามกันนะครับเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าผมเองนะครับก็วิเคราะห์ในมุมของผมในความคิดของผมในสไตล์ของผมนะครับในการวิเคราะห์ที่ออกมาซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องดูกันยาวๆและที่สำคัญนะครับว่าวันนี้สั่งให้หยุดการกระทำแล้วเนี่ยนะครับทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อมีคนไปร้องและศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยเนี่ยจะมีการยุบพรรคเลยหรือเปล่านะครับมีการยุบพรรคอีกหรือเปล่ามีการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคหรือเปล่าแล้วจะมีการร้องเรื่องของจริยธรรมหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดมีการยุบพรรคคำถามคือ นะครับการกระทำนะครับของพรรคก้าวไกลแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นเนี่ยมันก็มีเยอะแยะมีเหตุการณ์ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญร่ายมานะครับร่ายมาเขาเรียกว่า กล่าวมาทั้งหมดนะครับก่อนคำวินิจฉัยเนี่ยก็ไล่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ต่างๆซึ่งแน่นอนครับว่าจะมาดูว่าเฮ้ยนะครับพฤติการนะครับของพรรคก้าวไกลน่ะคือเข้าข่ายล้มล้างการปกครองทั้งหมดเลยหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีการไล่อันนี้ก็คงจะต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วแนวทางของพรรคก้าวไกลจะเป็นยังไงต่อแล้วคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะครับจะยังสนับสนุนต่อหรือเปล่าหรือยังไงก็คงต้องรอดูและสุดท้ายอย่างที่บอกว่าการยุบพรรคก้าวไกลเองก็คงไม่ได้มีปัญหา เพราะพรรคก้าวไกลเองก็คงจะเตรียมการเอาไว้แล้วถ้ามียุบพรรคก็มีพรรคใหม่อยู่แล้วตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคก็มีชุดใหม่เข้ามาอยู่แล้วยังไงก็แล้วแต่การเมืองมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปอย่างที่บอกว่าประชาชนอย่างเรา ยืนในจุดที่อย่าทำผิดกฎหมายเอาไว้ดีที่สุดครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าอัปเดตให้ฟังครับ